สวัสดีครับเพื่อนๆแล้วก็สมาชิกที่ติดตามในช่อง YouTube เจาะเลขเด่น Thai lottery สำหรับในคลิปนี้นะครับแอดมินก็จะมาแบ่งปันในส่วนของชุดสรุปนะครับงวดประจำวันที่ 16 มิถุนายน 2568 ก็จะเป็นในส่วนของ 2 ตัวบนและก็ 2 ตัวล่างนะชุดสรุปนี้นะครับก็จะคัดตัวเลขที่แอดมินนะครับประกบในส่วนของ 2 ตัวบนนะประมาณ 9 คู่ชุด แล้วก็ 2 ตัวล่าง 6 คู่ชุด จะให้นะครับนะ2ตัวบนเพียงแค่ 1 คู่ชุด แล้วก็ในส่วนของ 2 ตัวล่างนะครับ 1 คู่ชุดเหมือนกันนะทีนี้มาพร้อมแล้วเราก็ไปดูในส่วนของการวิเคราะห์นะครับดังต่อไปนี้ ครับที่กลับมาดูในตำแหน่งของเลขล่างนะ 16 มิถุนายน 2568 สูตรที่ 1 901 นะสูตรที่ 2 593 ตัวชนก็คือเลข 9 นั่นเองนะให้มีใส่ตรงนี้ แล้วก็แต้มล่าง 2 3 4 5 6 7 ก็ถือว่าเป็นแต้มล่างที่เดินดีนะเพราะนั้นถ้าสมมุติว่าเลข 9 มาจริงๆ ก็คือ 93 94 95 96 ก็ 7 98 นะก็คือแต้มตามนี้นะอันนี้ก็เป็น 10 ล่างนะครับ10 ล่างแอดมินก็แบ่งปันให้กับท่านสมาชิกไปแล้วทั้ง 3 สูตรเลยถือว่าเดินดี 3 สูตรนี้นะครับนะ ปะทะกันแล้วนะครับเด่นที่เลข 9 เลข 0 แล้วก็เลข 2 ทีนี้แอดมินจะคัดให้เหลือเพียงแค่ 1 ตัวเลขเท่านั้นนะครับเลข 9 เลข 0 แล้วก็เลข 2แอดมินก็ติ๊กไว้แล้วนะครับก็คือเลข 9 นั่นเองทำไมถึงเป็นเลข 9 นะครับดังต่อไปนี้ ครับทีนี้กลับมาดูในตำแหน่งของ 10 ล่างแบบคุกกี้นะ อันนี้ก็เป็นสูตรเก่านะครับนะคำนวณได้เลข 0 ออกที่ 20 นะครับนะเพราะฉะนั้นเลข 2 เป็นเลขคู่นะก็ถือว่าถูกต้องและงวดประจำวันที่ 16 มิถุนายน 2568 นะแอดมินก็คำนวณสูตรนี้ ได้เลขคี่นะก็ประมาณนี้นะครับนะวิธีการทำนะเราใช้ในตำแหน่งของร้อยครั้งที่3นะก็คือเลข 3 หน่วยครั้งที่ 4 นั่นคือเลข 4 ตรงนี้3บวก4เป็น 7 เพราะเลข 7 เป็นเลขคี่นั่นเองนะตำแหน่งนี้เป็นเลขคี่หรือไม่นะครับเพราะฉะนั้นนะครับเด่น แบบคู่คี่หลัก 10 ล่างนั่นเป็นเลขคี่นั่นเองอันนี้ก็เป็นสถิติและก็สูตรนะครับใครสนใจก็แคปหน้าจอไปเลยนะครับสูตรนี้เป็นสูตรเก่านะผิด 2 ครั้งนะครับเพราะฉะนั้นนะเด่น 10 ล่างเป็นเลขคี่นั่นเองนะครับทีนี้เราก็ไปที่แผงนะครับแล้วก็ไปวิเคราะห์นะครับดังต่อไปนี้ สรุปนะเด่น10ล่างนะครับนะเป็นเลขคี่นั่นเองเพราะนั้นเลขคี่ก็คือเลข9นะครับนะก็ประมาณนี้นะครับเพราะนั้นก็ เป็นตัวเด่นนะเลข9นั่นเอง ส่วนเลข0กับเลข2นะใครจะใช้นะครับอันนี้ก็ไม่ว่ากันนะครับนะต่อไปนะครับเราไปดูในตำแหน่งของหลักหน่วยล่างนะ แอดมินก็มีสูตรนะครับเด่นหน่วยล่าง3สูตรแล้วก็4 5 6นี่ก็คือแถมนะทั้ง3สูตรนี้ปะทะกันแล้วนะครับเด่นที่เลข5แล้วก็เด่นที่เลข6นั่นเองเลข5เป็นเลขคี่แล้วก็เลข6เป็นเลขคู่นั่นเองนะครับทีนี้ถ้าเราจะนำนะคัดให้เหลือเพียงแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับแอดมินก็มีสูตรตัดคุกคี่ทีนี้นะครับเราไปดูสูตรตัดคุกคี่สำหรับ10ล่างดังต่อไปนี้นะครับอันนี้ก็เป็นสูตรเก่านะในงวดก่อนเลยนะครับเราคำนวณได้เลข8เป็นเลขคู่ออกที่20นะเลข0ก็เป็นเลขคู่เลข8เป็นเลขคู่ถือว่าถูกต้องและงวดประจำวันที่16มิถุนายน68นะครับแอดมินก็คำนวณสูตรนี้ได้เลขตามนี้นะ ก็สรุปนั้นเป็นเลขคี่สูตรก็คือเราใช้10ล่างคือเลข2นะเอาเลข2มาใส่ร้อยครั้งที่3นะนั่นก็คือเลขอะไรครับ เลข3นั่นเองนะตัวสุดท้ายหน่วยครั้งที่4นะก็คือเลข4นั่นเองก็คือตรงนี้นะเพราะฉะนั้น2บวก3เป็น5 5บวก4ก็เป็น9นั่นเองสรุปนะก็เป็นเลขคี่นั่นเองตรงนี้จะเป็นเลขคี่หรือไม่นะครับอันนี้ก็ต้องไปลุ้นกันนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเด่นหน่วยล่างนะครับเป็นเลขคี่นะ สถิติก็ประมาณนี้ นะครับนะ ก็ลองดูนะครับเพื่อตัวเลขที่เราคัดนะมันอาจจะมาจริงๆในงวดประจำวันที่16ก็เป็นไปได้นะครับก็ประมาณนี้นะก็ลองดูนะครับ ครับที่กลับมาที่แผงอีกครั้งหนึ่งนะสรุปเด่นหน่วยล่างนะครับงวดประจำวันที่16มิถุนายน68นะเด่นเป็นเลขคี่นั่นก็คือเลข5นั่นเองส่วนเลข6นั่นก็เป็นตัวรองนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ ก็ ชัดนะครับในตำแหน่งของ9559นั่นเองนะครับสรุปนะครับ2ตัวล่างแอดมินจะให้เพียงแค่1คู่ชุดเท่านั้นนะครับก็คือเลข95นะตัวเดียวเท่านั้นนะครับต่อไปนะครับเราไปดูในตำแหน่งของนะครับ3ตัวบนนะครับดังต่อไปนี้ ครับที่กลับมาดูในตำแหน่งของหลักร้อยนะครับ16มิถุนายน2568ก็ใช้สูตรเดียว1 2 3 4 5 6นั่นเองนะแล้วก็ตัดคู่คี่สรุปเป็นเลขคี่นั่นเองนะก็คือ1 3 5 1xx นะครับ 3xx แล้วก็ 5xx เพียงแค่3ตัวเลขเท่านั้นต่อไปหลัก10นะครับหลัก10บน16มิถุนา68นะครับแอดมินก็ใช้สูตรเดียวเช่นกัน คำนวณได้5 6 7 8 9 0ก็ตัดคู่คี่สรุปเป็นเลขคู่นั่นเองนะเลขคู่ก็ประกอบไปด้วยเลขอะไรครับ6 8 แล้วก็ 0 นั่นเอง ตำแหน่งต่อไปนะครับก็คือหลักหน่วย ชนกันแล้วนะครับก็คือเด่นที่เลข5นะเลข1แล้วก็เลข9นะครับเพราะฉะนั้นแอดมินก็จะนำเลข1เลข5แล้วเลข9นะครับมาใส่ไว้นะครับให้กับท่านสมาชิกก็คือ x 1 x 5แล้วก็ x 9นั่นเองนะครับทีนี้เรามาพิจารณากันนะครับหลัก10เราได้6 8 0แล้วก็หลักหน่วยบนเราได้1 5 9เพราะนั้นมันจึงเป็นคู่ชุดนะครับก็คือตรงนี้นะ9คู่ชุดนะครับที่แอดมินนะก็ทิ้งทวนทิ้งท้ายไว้ให้กับท่านสมาชิกในคลิปก่อนนะแล้วก็ได้85นี้ได้อย่างไรนะครับทีนี้เราไปดูในตำแหน่งของบังคับนะ10หน่วยบนนะก็เป็นสูตรใหม่ที่เข้ามาดังต่อไปนี้ ครับที่กลับมาที่แผงนะในตำแหน่งของเด่น10หน่วยบนซึ่งเป็นสูตรใหม่ที่เข้ามา ในงวดก่อนสูตรนี้คำนวณได้560ออกที่352เลข5มาตำแหน่งของหลัก10บนถือว่าถูกต้องนะอันที่จริงเลข5เนี่ย มันไม่นิยมมาที่หลัก10เลยนะตั้งแต่ที่แอดมิน ชอบในส่วนของการคำนวณเลขนะ ก็น่าแปลกใจอยู่เหมือนกันว่ามันมาจริงๆนะแล้วก็เป็นงวดสัญจรแล้วโดยเฉพาะ52ด้วย มันเป็นเลขที่อยู่ ด้วยกันนะ ปกติมันจะมีสูตรอยู่ที่มันจะต้องนะแยกออกจากกันถ้าเราชอบเลข5มันต้องมีเลขอะไรแทรกอยู่แล้วก็เป็นเลข2อย่างนี้ นะแต่ที่มันมาด้วยกันเลยมันคู่กันอยู่ น่าแปลกใจอยู่นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะ มาดูงวดแห่งอนาคตดีกว่านะครับ560เหมือนเดิมเลยนะวิธีการทำนะครับเด่นเฉพาะ10หน่วยบนสูตรนี้นะครับ หน่วยครั้งที่1เลข9คูณ2ที่9 2 18แล้วก็บวก7คงที่8บวก7ก็คือ15เอาตัวเลข5บวก1คงที่เป็น6บวก4ที่เป็น10เอาเลข0นั่นเองนะเด่น10หน่วยบนบังคับเฉพาะ10หน่วยบนนะครับถ้าเราจะยึดใจสูตรนี้560นะอันนี้ก็เป็นสถิติที่ผ่านมาของเขา อันนี้ก็เป็นเรื่องสูตรใครสนใจก็แคปหน้าจอไปนะ สรุปนะครับนะเราจะลองเอาสูตรนี้ไปเทียบนะครับเด่น10หน่วยบน560นะครับก็จะเป็นคู่ชุด ดังต่อไปนี้ครับที่เรากลับมาที่นะผลการวิเคราะห์นะครับ นะเราดูตรงนี้560ตัวไหนที่ไม่ติด560ก็ตัดทิ้งไปเพราะนั้นมันจะมี81นะก็ตรงนี้แล้วก็89ทิ้งไว้ก่อนนะครับนะแล้วก็01นะมันเป็นเลขที่เรานะครับเป็นเลขเรียงนะ6996นะ6556แบบนี้นะไอ้มินจะขออนุญาตเอาออกไปก่อนนะค่อนข้างที่จะมายาก นะจริงๆแล้วก็ คิดเอาไว้แล้วนะครับนะตรงนี้ ตรงนี้คือไม่ใช้นะครับนะที่ไม่ติด5 6 0แล้วก็เป็นเลขเรียงพี่น้องเอาออกไปก่อนเพราะนั้นมันจะเหลือที่6 1 8 5นะครับ05แล้วก็09ทีนี้เรื่องแต้มนะครับ3 4 6มาได้อย่างไรนะก็ตรงนี้ ครับทีนี้มาดูเรื่องแต้ม2ตัวบนบ้างนะอันนี้ก็เป็นแต้มใหม่ทั้งคู่เลยนะสูตรใหม่ที่เข้ามาสูตรนี้สูตรที่1นะครับนะงวดก่อนคำนวณได้ตามนี้เลยนะ6 7 8 9 0 1ออกที่3 5 2 5บวก2เป็นแต้ม7ตรงนี้มีแต้ม7อยู่อันนี้ก็เป็นนะงวดใหม่คือได้แต้ม3 4 5 6 7 8วิธีการทำนะครับก็คือหน่วยรางวัลที่1ตรงนี้ นะคือเลข2 10ล่าง เลข2นะแล้วก็บวก9ของที่2บวก2เป็น4 4บวก9ก็คือ13นั่นเองเดินไป6ครั้ง3 4 5 6 7 8นั่นเองนะ มาหรือไม่นะ สถิติก็ตามนี้ อันนี้เป็นสูตรที่2นะ วิธีคำนวณงวดก่อน6 7 9 0 2ออกที่3 5 2 5บวก2เป็นแต้ม7ตรงนี้มีเลข7อยู่นะแต้มนี้ถือว่าถูกต้อง งวดนี้นะครับ0 1 3 4 6ทำแบบไหนร้อยรางวัลที่1นั่นก็คือเลข3ตรงนี้ หน่วยที่1นั่นก็คือเลข2คูณ3ที่ก็คือเลข6 10ล่างนั่นคือเลข2ตรงนี้10ครั้งที่1นั่นก็คือเลข4นะ10ครั้งที่3นั่นก็คือเลข0นะนำเลข0มาใส่หน่วยครั้งที่4นั่นก็คือเลข4นั่นเองตรงนี้บวก1ของที่3บวก6เป็น9 9บวก2เป็น11เอาในเลข1บวก4เป็น5นะบวก4เป็น9บวก1ก็เป็น10เอาเลข0บวก1ก็เป็น2บวก2เป็น3บวก1เป็น4บวก2เป็น6เด่น นะ10หน่วยบนสูตรที่2นะครับนะ0 1 3 4 6ทีนี้ก็ดู2สูตรมันเทียบกัน เด่นแต้ม2ตัวบนนะครับ3 4 6 3 4 6เขียนนะครับนะอันนี้ก็เป็นเรื่องสูตรใครสนใจก็แคปไปเลยนะครับแบ่งปันฟรี นะ ก็สรุปนะครับนะตัวเลขแต้ม2ตัวบนเด่นที่3 4 6นั่นเอง เพราะฉะนั้นนะครับจากตรงนี้นะเรา กำหนดในส่วนของเด่น10หน่วยบนก็คือ560ตัดเลขพี่น้องออกไปนะครับนะแล้วก็แต้มของเราคือ3 4 6เพราะนั้นในตำแหน่งที่เราคัดไว้6 1เป็นแต้ม7ไม่มีนะ 01 05แต้ม5ไม่มีนะ09แต้ม9ไม่มีมันมีคือแต้มเดียวก็คือแต้ม3ก็คือ85โดดๆตัวเดียว ก็สรุปก็คือ นะ ตำแหน่งของ2ตัวบนนะครับงวดประจำวันที่16มิถุนายน68ก็คือ85นะแล้วก็ในตำแหน่งของ เลขล่างนะครับชุดเดียวนั่นก็คือเลข 95ถ้าสมาชิกแคปไว้ นะ ตัวอื่นๆก็เป็นตัวรองนะครับนะอันนี้ก็แคปไว้เหมือนกัน ตัวอื่นก็เป็นตัวรองเช่นเดียวกันนะครับตามนี้ ก็สรุปประมาณนี้ทีนี้เราไปที่แผงนะครับแล้วก็ไปวิเคราะห์แล้วก็มองภาพรวมดังต่อไปนี้ ครับที่ได้กลับมาที่แผงครั้งหนึ่งนะชุดสรุป 16 มิถุนายน 2568 ก็จะมีแค่ 2 คู่ชุดนะครับ2ตัวบนตรงแล้วก็2ตัวล่างตรงก็คือ 85 และก็ 95 เพียงแค่อย่างละ 1 คู่ชุดเท่านั้นส่วน 185 385 และก็ 585 อันนี้ก็เป็นหลักร้อยนะครับนะที่เราคัดไว้นะ135นะก็เอามาใส่ ในตำแหน่งของ 85 185 385 แล้วก็ 585 ทั้งหมดทั้งมวลนะครับก็เป็นข้อมูลนะครับในงวดประจำวันที่ 16 มิถุนายน 68 ที่ถึงนี้นะ ก็หวังว่าข้อมูลนี้น่าจะเดินต่อแล้วก็เป็นตัวเลขที่น้อยทีเดียวถูกคือถูกผิดคือผิดนะเพราะไม่มีใครทราบว่าเลขรัฐบาลจะออกอะไรนะแนวทางก็คือแนวทางนะครับโปรดทำใจแล้วก็หวังนะครับข้อมูลน่าจะเดินต่อนะสุดท้ายท้ายสุดนะครับแอดมินก็ขออวยพรให้กับท่านสมาชิกที่ติดตามนะครับในช่องเจาะเลขเด่น Thai lottery ทุกท่านจงประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็ถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลต่อไปแต่คลิปนี้แอดมินต้องลาท่านสมาชิกไปก่อนขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ